เป็นการมอบรองเท้าให้เด็กนักเรียนบ้านดองรุนนะครับ ประเทศกัมพูชาตอนนี้เด็กทุกชั้นนะครับ
ដាក់ដាក់រងជួរមួយដៃមួយដៃទៅ
ต้องขอบคุณคุณพี่เจ
ដាក់មួយដៃមួយដៃអត់ស្ដាប់ទេនោះហ៎ដាក់ត្រង់ជួរមួយដៃ
นะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
ជួរមួយដៃ
เจนงนุชนะครับ เจนงนุชนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ เป็นเจ้าภาพรองเท้าสองร้อยห้าสิบเอ็ดคู่นะครับ
នាងគួយទៅ
ใช่ไหม
กุยกุยกุย
គួយសិនគួយហើយបាត់ធ្វើមើលទេ
ครับตอนนี้ก็รองเท้าเตะอยู่นะครับ
គ្រប់គ្រប់គ្នាเด้อได้อาเตียได้ได้ไหมอ่าไงนะบ้านเนี่ยเนี่ยบรพันธ์บ้านยัวสบายคือ มออยโกนโกนครบครบเนี่ย ดอลกีเฮาชมัวโมโกนก็ แน่รับเตาก็เตาชั่วไก่กรอย เดิน อาปวดสมัยก็ อ่าตอนตอนนั้นก็ แน่ต้มนิยก บ้านใหญ่ ลองคนเก่า
ดับบ้าน ดับบ้าน
ពេលលឺសូឈ្មោះហើយទៅខាងក្រោយវិញដល់ពេលខាងអឺម្ចាស់ជំនួយត្រូវការឲ្យយើងលើកជើងយើងអស់នេះនៅតែថតដល់បាននេះអស់នេះអត់បានដៃមួយមើលដៃមួយឥឡូវមកទៀតដៃមួយទៀតដៃពីរអមិនស្ដាប់បានម្ដងនេះណាហើយយើងដៅតិចលោកគ្រូក៏ដែរយើងក៏ឈរចាំខាងអឺបងប្អូនដែលគាត់ជឿលោកពីប្រទេសថៃដោយសារតែគាត់វែងផ្លូវហើយយើងមានមកចាំយូរតិច
รองเท้า
ไปไหน คณะ นี้ก็อาณาจารย์มมุนเดี๋ยวจะไป
อืม
สามสิบครั้งต้ม สามเซิร์ฟ
สามซับอืม
เดี๋ยวจะแลกกันยาก
มันไม่ไม่มีครูมาทางนี้ก็เลยไม่รู้จะมอบให้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม ครับผม
ครู
สาธุ
เดี๋ยวเอาหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูป
อ่ะ
เอาเอา มามามา
เอามามารับรับรองเท้า
อ่าหนูหนูหนูโอ้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันมอบรองเท้าให้เด็กนะครับ
ครับ
เบอร์เดียวกันใช่เหรอครับครับ ไอ้เนี่ยเตอ
เขาเขียนเลขที่เขา
เบอร์เบอร์เบอร์อะไรคะ อันนี้สามสิบสอง
สามสองก็จะนก
เนี่ยเบอร์สามสอง
จ้ะ
ของหนูบอก
สาม สาม มา
ถ่ายเอา เบอร์อะไรคะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ใช่
กำลังแจกรองเท้า
อันนี้สามอันนี้สามสิบสอง
สามสอง
ការនៅនឹងដៃ លើ
ท่านท่าน ถ่ายรูปหลวงปู่สวงด้วย
ដើម្បី យើងធ្វើ ពិធីអភិសេក
เดี๋ยวเอาปากกา ไหนไหนเนี่ยดูก่อน
ហើយខ្ញុំ ជួយ
เดี๋ยวหักนะ
លើកផ្កាជូន
หกสามสอง
ញោមញោមដែលជួយមកពីខាង
កាញ់មកទុំមកក្រពុំសាយកញ្ញា
ពុទ្ធធានាងអញ្ញបតោបមោទេសនៈខាតាំងសុមង្គលំសុភភា ទីតាំងសុខណោសមោអតចសយន្ធាងព្រមចារីសុបតៈកេណាងកាយកម្មវេចា កេណាងបតៈកេណាងមโนកម្មបដិធីតេបតៈកេណា ปเตกินานิกาสวานลปัตตเตปเตกิเนอภิเสเกสัพพพุทเทนัง
เกป
ตาภโมเตสนะคาตัง
สุเมงกะเลสุปเทตั
ตังโสติตังสัพพโนสุโมหตโตจะสยทังพระมจาริสุปเตกินังกายกัมมังเมจากัมมังปเตกินังปเตกินังมโนกัมมังปในทิเตปเตกินาปเตกินานิกาทวานลปัตตเตปเตกิเนอภิเสเก โพธินาคาเกปัตโตปโมเตสนะคาตังสมังกลังสุภเพียตังสุหติตังสุขโน
ตาจะสย
ยันทังพระมจาริสุปเตกินังกายกัมมังเวจากัมมังปเตกินังปเตกินัง
มโนกัมมัง
ปในทิเตปเตกินาปเตกินานิกัตวานลปัตตเต กาเตกิเนตุขปตาเจริญตุขพยาปตาเจริญพยา
ปตา
เนสังกาหตสัพเพเปปะเนโนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในเหล่าให้โนสกไดตรงโต
เจียสัง
อันสกไดตรงโตในเหล่าให้โนภัยโสโพเทียนางอังยาปะโตปะโมเตสนะคาตังโสมังคลังสุภเพีย ติตังสุขโนสโมหตจะสยันทางพระมจาริสุปเตกินังกายกัมมังเวจา
มังปเต
กินังปเตกินังมโนกัมมังปเตทิเตปเตกินาปเตกินานิกาสวานลปัตตเตปเตกิเนอภิเสเกสัพพพุทเทนัง
เกป
ตาภโมเตสนะคาตัง
สุเมงกะเลสุปเทตั
ตังโสติตังสัพพโนสุโมหตโตจะสยทังพระมจาริสุปเตกินังกายกัมมังเมจากัมมังปเตกินังปเตกินังมโนกัมมังปในทิเตปเตกินาปเตกินานิกาทวานลปัตตเตปเตกิเนอภิเสเก
โพธิ
นาคาเกปัตโตปโมเตสนะคาตังสมังกลัง สุภเพียตังสุโหติตังสุขโน
ตาจะสย
ยันทังพระมจาริสุปเตกินังกายกัมมังเวจากัมมังปเตกินังปเตกินัง
โลกัมมัง
พในทิเตปเตกินาปเตกินานิกัตวานลพันตันเต กาเตกิเนทุกขปตาเจริญโตคาพยาปตาเจริญพยา
ปตา
เนสังกาหตสัพเพเปปะเนโนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในเหล่าให้โนสกไดตงโส
เจียสัง
อันสกไดตงโตในเหล่าให้โนไพ